ประชุมกตำรวจครั้งที่เศษแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดือนกรกฎาคมถูกลงโทษแล้วหกนายไล่ออกปลดจากราชการ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมก ตำรวจครั้งที่เศษแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธที่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมหกสิบหกเวลา สิบสามนาฬิกา พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ครั้งที่เศษแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศรียานนท์ชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรรมการกตำรวจวินัย กรรมการกตำรวจร้องทุกข์และกรรมการก ตำรวจบริหารทรัพยากรบุคคลเข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องการรายงานผลการดำเนินการของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้านวินัย คณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้านอุทธรณ์คณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้านบริหารทรัพยากรบุคคล และคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้านกฎหมายและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้กรรมการข้าราชการตำรวจด้านวินัยอุทธรณ์ร้องทุกข์และบริหารทรัพยากรบุคคล ได้รายงานข้อมูลการกระทำผิดวินัยร้ายแรงของข้าราชการตำรวจประจำเดือนกรกฎาคม หกสิบหก มีข้าราชการตำรวจถูกลงโทษจำนวนหกนายเป็นการไล่ออกจากราชการจำนวนห้านายและปลดออกจากราชการจำนวนหนึ่งนาย ทั้งนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมมิถุนายน หกหก มีข้าราชการตำรวจถูกลงโทษทั้งสิ้นจำนวนหนึ่งร้อยสามนาย ซึ่งเป็นการไล่ออกจากราชการจำนวนแปดสิบสี่นายและปลดออกจากราชการจำนวนสิบเก้านาย